สวัสดีค่ะเด็กๆคลิปนี้คุณครูแก้วจะพาเด็กๆทบทวนการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยสวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนวันนี้เรามาเรียนกันเรื่องการออกเสียงพยัญชนะไทยพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวแต่จะมีหลักในการอ่านออกเสียงอย่างไรไปดูพ,ดพร้อมๆกันเลยค่ะ กอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอขอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอคอระคังอ่านว่าคององูอ่านว่างอจอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอซอโซอ่านว่าซอชอเชออ่านว่าชอ,ชอ ยอหญิงอ่านว่ายอดชดาอ่านว่าดอตอประตอ่านว่าตอทอฐานอ่านว่าถอ ทอมนโทอ่านว่าทอทอผู้เท่าอ่านว่าทอนอเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดด ตเต่าอ,อ่านว่าตทอถ,อถุงอ่านว่าถอทอทหารอ่านว่าทอทอทงอ่านว่าทอ นอนหนูอ่านว่านอบอใบไ,ไม้อ่านว่าบอ,บอปอปลาอ่านว่าปอพอพึ่งอ่านว่าพอ ฝาอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าพอพอสำเพาอ่านว่าพอ มอมาอ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่ายอรอเรืออ่านว่ารอ